โจมตีคูณสอง อิหร่านรับมือแทบไม่ทัน ไอซิสได้อ้างตัวว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่ก่อเหตุ2แห่งในกรุง TEHRAN เมื่อวันพุธส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 12 รายและบาดเจ็บอีก 46 รายการโจมตีเริ่มขึ้นที่รัฐสภาอิหร่านเมื่อเวลาประมาณ 10:30 น.โดยผู้บุกรุก4รายได้ปลอมตัวเป็นหญิงก่อนจะลงมือปลิดชีพเหยื่อ 11 รายและทำร้ายเหยื่ออีกหลายสิบรายผู้โจมตีอย่างน้อย1รายได้ระเบิดตัวเองที่ชั้น 4 ของอาคารเจ้าหน้าที่อิหร่านใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสังหารผู้บุกรุกและควบคุมสถานการณ์ขณะเดียวกันผู้ก่อการร้าย2รายได้บุกโจมตีสุสานของ Ayatollah Khomeini ด้วยการจุดระเบิดที่ทางเข้าด้านตะวันตกเหยื่อรายหนึ่งเสียชีวิตผู้โจมตีทั้งสองได้ปลิดชีพตัวเองเจ้าหน้าที่อิหร่านกล่าวหาว่าการโจมตีเป็นฝีมือของซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอเมริกาในขณะที่ไอซิสได้ออกมาแสดงตนว่าเป็นผู้รับผิดชอบอิหร่านเป็นประเทศมุสลิมที่นับถือนิกายชีอะห์ซึ่งถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายนิกายซุนนีมองว่าเป็นกลุ่มนอกคอกกองทัพที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านกำลังทำสงครามกับไอซิสในอิรักและซีเรียหากว่าคำแถลงของไอซิสเป็นความจริงนี่นับเป็นครั้งแรกที่ทางกลุ่มประสบความสำเร็จในการโจมตีในประเทศอิหร่าน